สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์แหลมฉบังนี่คือห้างสาขาใหม่ล่าสุดของฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับเรียกว่ามาเอาใจคนภาคตะวันออกกันโดยเฉพาะเลยนะครับคนที่อยู่พัทยานาเกลือโรงโป๊ะมาฝั่งนี้จอดรถได้ง่ายเพราะว่าติดถนนใหญ่ถ้าคนที่อยู่บางพระศรีราชามาก็ไปยูเทิร์นนะครับห้างอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังวันนี้ผมมาล่วงหน้าหนึ่งวันเพราะว่าห้างเนี่ยเขามีกำหนดเปิดใหม่ก็คือวันที่สิบห้าเป็นวันพรุ่งนี้นะครับสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแต่ว่าพรุ่งนี้ถ้าผมมาเนี่ยผมจะเข้าไปถ่ายอะไรลำบากเพราะคนจะเยอะมากนะครับวันนี้ก็มาถ่ายล่วงหน้าเลยนะครับว่าภายในห้างเขามีอะไรที่น่าสนใจราคาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยครับ สิบห้ามิถุนาลดฉลองสาขามาก่อนได้ก่อนหม้อหุงข้าวราคาแปดบาทเตาแก๊สราคาแปดบาทโอ้ขนาดนี้เลยเหรอ เราจะเริ่มไปที่ล็อกเครื่องมือช่างก่อนเพราะว่าเราชอบ ตรงนี้จะเป็นซูเปอร์แมท ซูเปอร์แมทก็คือ อุปกรณ์ก่อสร้างพวกเหล็กเส้นพวก ปูนซีเมนต์ ตรงนี้สิที่เราชอบนี่คือ ดีวอล แล้วก็นี่ก็คือไฮโคคิ ไฮโคคิคืออะไรไฮโคคิคือ ฮิตาชิเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้เขา rebranding เฉพาะที่เป็นเครื่องมือเครื่องมือช่างเครื่องมือไฟฟ้าหรือว่า power tool เนี่ยเขาจะใช้แบรนด์เป็นชื่อว่าไฮโคคินะครับแต่เทคโนโลยีต่างๆกระบวนการผลิตหรือแม้แต่ทีมงานวิศวกรที่อยู่เบื้องหลังนั้นก็คือฮิตาชิเดิมนะครับมาดูกันว่า ราคาเท่าไหร่คือเราเชื่อไว้ใจในเรื่องของฮิตาชิอยู่แล้วแต่ราคามันจะจับต้องได้หรือเปล่าเพราะว่า เครื่องมือดีนะมีเยอะแต่ดีแล้วส่วนใหญ่แพงแล้วเราก็ได้แค่มองนะครับมาดูว่า ฮิโคคิ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า บาทอันนี้เป็น หินเจียเขาเรียกเครื่องเจียสี่นิ้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า บาท ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะซื้อไปจะได้ใช้คุ้มไหมคือใช้เหมือนกับเวลาเราล้างรถนะครับล้างรถเสร็จแล้วก็มีหยดน้ำมีอะไรที่ห้องเครื่องใช้อันนี้เป่ามันดีกว่าปั๊มลมแต่ข้อเสียก็คือมันสูบลมรถไม่ได้แต่อย่างอื่นเนี่ยมันทำได้ดีแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวนี้ราคาแค่พันพันเดียวเนี่ยพันกับหกสิบห้าบาทเนี่ยถือว่าควรจะมีติดบ้านนะครับผมมีอยู่ สองแบรนด์แล้วแล้วก็ชอบใจมาก เอาละครับตอนนี้จะเป็น อ่าเป็นเครื่องเจียร์ใหญ่นี่เครื่องเจียร์เจ็ดนิ้วนะครับดูราคาก่อน แปดพัน แปดพัน อันนี้ก็สเปคสูงขึ้นมาหน่อยแล้วตัวนี้ก็เป็น สี่พัน สามพัน ยังมีเลยนะครับขึ้นอยู่กับน่าจะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเรื่องสเปคเดี๋ยวมีเวลาแล้วค่อยรีวิวแบบลึกๆนะครับ ตรงนี้คืออะไร เอาแหละ ตรงนี้ก็คือนี่เครื่องขัดกระดาษทรายนะครับขัดได้ทั้งเหล็กแล้วก็ทั้งไม้ นี่เป็นกล่องเครื่องมืออเนกประสงค์ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่ โอ้ หนา อู้หนาเลย นี่ ฟังจากเสียงเลยหนาเลย ดี ซี เอ นี่ผมเล่าประวัติสักนิดหนึ่ง เป็นแบรนด์หนึ่งในสามต้นๆเลยนะฮะ เป็นแบรนด์หนึ่งในสามสินค้าที่ได้รับความน่าเชื่อถือแล้วก็ขายดีที่สุดในจีนนะครับ แบรนด์ของเขานี่ ดี ซี เอ เดี๋ยวนี้คือเขาก็ปรับ ให้เป็นสากลมากขึ้นนะครับ เราก็จะไม่เห็นตัวหนังสือภาษาจีนนะครับ แต่ว่า เป็นแบรนด์ที่ขายดีมากในจีน และก็การดีไซน์ของเครื่องมือพวกนี้เนี่ย ดีไซน์เพื่อให้ คนเอเชียสามารถใช้ได้ดี คือพวกแฮนด์ มือจับพวกนี้เขาจะทำรองรับสำหรับอุ้งมือเล็กๆนะครับ ของที่เป็นคนเอเชียเนี่ยก็จะใช้ มือเราเล็กเราก็จะจับได้ถนัด ตัวนี้เป็นเครื่องขัด แล้วก็เครื่องเป่า สว่านนะครับ ดี ซี เอ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่กำลัง จะดังในประเทศไทย เพราะว่าอาศัยความมีชื่อเสียงในประเทศจีนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอเอาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยก็จะทำให้คนพอได้ใช้ก็จะติดใจแล้วก็จะบอกปากต่อปากนะครับ ผมเชื่อว่า ดี ซี เอ นี้ยังไปได้ยังไปได้นะฮะ คือแบรนด์ Wesco Wesco นี่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งในอเมริกาใต้นะครับเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มงาน ดี ไอ วาย แต่ว่างานที่เป็นรับเหมางานที่เป็นมืออาชีพ ก็ใช้ได้ เพราะว่าความทนทานนั้นถือว่าใช้ได้เลย ผมใช้มาก่อนตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Work หรือว่า Walk แล้วแต่คนออกเสียงนะครับ มาดูซิเขามีอะไรบ้างคราวนี้ ตัวนี้ที่บ้านผมมีมันจะเป็นเครื่อง เอาไว้เจียแต่ง แล้วก็มีดอก เจียใบเจียใบบาง แบบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มีที่เป็นกระดาษทราย อันนี้ใช้ดี รอบจัด ปืนยิงกาว เก้าร้อยสิบ บาท ปืนยิงกาว Work นี่ก็น่าใช้ น่าใช้นะครับ เป็นอีกแบรนด์ คือผมเนี่ยพยายามจะลองหลายๆแบรนด์ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าแต่ละแบรนด์เป็นยังไง นี่มาเจอเดลิ โอ้ เดลิ เป็นแบรนด์ที่โตเร็วมาก ภายใน สาม ปีเขาขึ้นมาอยู่ในอันดับ หนึ่งในสาม สินค้าเครื่องมือช่างที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนนะ จุดแข็งที่สำคัญของยี่ห้อนี้ก็คือเขามีทีมงานออกแบบทำงานคู่กับชาวเยอรมัน ซึ่งจะได้แนวคิดได้ไอเดียเรื่องของออกแบบเครื่องมือให้คุณภาพดีมีความทนทาน อันนี้ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท เป็นไขควงไร้สาย โอ้อย่างนี้เอาได้ คือเวลาเราจับเนื้อวัสดุเนี่ยต่างๆเนี่ยก็ พอจะเดาออกว่ามันไม่ใช่ของกองแก๊งหรือว่าเป็นของที่ คุณภาพต่ำ แต่ว่า ผมว่าราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนี้เอาได้เลย เอาได้เลย เทียบกับ เมื่อก่อน สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยพวกนี้ต้องมีเกือบพันนะ เก้าร้อย ประมาณโน้นนะครับ ก็เครื่องมือมี เหมือนเหมือนกับยี่ห้ออื่นนะครับอันนี้ก็เป็น เลื่อยฉลุ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย สี่สิบแปด บาท ที่ขัดกระดาษทราย อันนี้สิอันนี้อะไรโอ้นี้เป็น เครื่องเจียร์เจ็ดนิ้วใหญ่มากท่านผู้ชมดูเนี่ยมือจับเหตุผลที่ เครื่องมือยี่ห้อนี้เขาจะดูใหญ่ๆเพราะว่า คนที่ดีไซน์นั้นเป็นชาวเยอรมัน เวลาเขาดีไซน์คนยุโรปเนี่ยเขาจะดีไซน์ตัวเขาก่อนก็คือมือเขาเป็นมือใหญ่ ใหญ่กว่าคนเอเชียก็จะ เวลาจับเนี่ยต้องกระชับเพราะจะดูแลวใหญ่ๆจะเห็นว่าเครื่องมือยี่ห้อนี้มีสองสีนะนี่กลุ่มนี้เป็นสีดำ ฝั่งนี้มีสีเหลืองจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้เขาจะแบ่งโซนว่า สีเหลืองขายในโซนเอเชีย สีดำไปโซนยุโรปโซนอเมริกาเหนือหรือแคนาดาไปโน่นแต่ว่า ด้วยนโยบายใหม่ของเดลี่นี้เขาจะปรับให้เป็นมาตรฐานเดียวทั่วโลกคือเอเชียเนี่ยก็จะใช้เป็นสีแบบของอเมริกา standard เดียวกันนะครับก็คือ one standard standard เดียวทั่วโลกต่อไปสีเหลืองก็จะไม่ได้ผลิตแล้วก็จะกลายเป็นสีดำโอ้เดลี่น่าสนใจผมเพิ่งเห็นว่าฮาร์ดแวร์เฮาส์นี้รวบรวมเอาแบรนด์ขายดีระดับต้นๆ ของ จีนมารวมเอาไว้ที่นี่นะครับน่าสนใจมากว้าว โอเค
เชฟผัดเชฟผัดนี่เขามีนี่ด้วยเหรอฮะเขามีอันนี้เป็น อ่าเอาไว้ผสมปูน ไม่ถึงหมื่นน่าน่าน่าใช้นะครับเพิ่งรู้ว่ายี่ห้อเชฟผัดนั้น มีสินค้าพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่ดูดฝุ่นดูราคาก่อนนี่ หกพัน กว่าบาท ติดราคาผิดป่ะเนี่ย นี่ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทโต๊ะเลื่อย หกพัน กว่าบาทแล้วมาพร้อมขาตั้ง โอ้แล้วมีตัวเล็กด้วยตัวเล็กนั้นไม่มีขาตั้งเดี๋ยวผมอ้อมอ้อมมาฝั่งนี้ สี่พัน สี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม บาท โต๊ะเลื่อย เครื่องกลึงไม้ ห้าพัน บาทเชฟเพิร์ดนี่บอกซะก่อนนะนี่คือสัญชาติเยอรมันนะครับถึงแม้ว่าเขาผลิตในจีนแต่ว่าเยอรมันยังดูเรื่อง quality อยู่ยังดูเรื่องของคุณภาพสินค้าอยู่เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเชฟผัด เยอรมันผลิตในจีนแต่คุณภาพก็ยังอันดับเรียกว่าน่าไว้ใจน่าเชื่อถืออยู่นะครับอุ้ยน่าสนใจ
ท่านผู้ชมครับไม่ใช่เพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกหลายแผนกแต่ว่าผมอาจจะเดินเข้าไปเจาะไม่ทั่วถึง ทุกแผนกพร้อมให้บริการเรียกว่าจัดเต็มจัดแน่นกันนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอย่างเช่นที่แผนกสีเตรียมตกแต่งต้อนรับกิจกรรมแจกฟรีพรุ่งนี้แบบไม่อั้นนะครับแจกตั้งแต่ของขบเคี้ยวของกินเล็กๆน้อยๆจนถึงเสื้อยืดและพรุ่งนี้ก็จะมีพริตตี้สวยๆมาคอยอธิบายให้รายละเอียดสินค้าด้วยแผนกซุปเปอร์แมทมีวัสดุก่อสร้างของที่เป็นขนาดใหญ่ของที่ใช้ในงานก่อสร้างงานปูนงานสร้างบ้าน
ทั้งท่อขนาดเล็กท่อขนาดใหญ่เหล็กรูปพรรณเหล็กแผ่นงานโครงสร้างการออกแบบแผนกซูเปอร์แมทของ Hardware House นั้นจะมีพนักงานคอยโหลดของจุดชำระเงินออกแบบให้เกิดการ flow เกิดความรวดเร็วและสะดวกสบายของผู้ที่เข้ามารับบริการ นอกจากแต่ละแผนกมีกิจกรรมเป็นจุดย่อยๆแล้วยังมีเวทีกลางนะครับตรงนี้ก็คือเป็นที่ทำพิธีเปิดพรุ่งนี้เวลาประมาณ แปดโมงเช้า
วันเปิดห้างที่เป็นทางการนั้นก็คือวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับท่านที่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมมานะครับเพราะว่าเขามีทั้งเป็นของลดราคาของแจก ของถูกของถูกอย่างเช่นเมื่อกี้ได้ยินประกาศเตาแก๊สราคาแปดบาทหม้อหุงข้าวแปดบาทอย่างเงี้ยและมีอีกหลายอย่างนะครับกิจกรรมมีแทบทุกบูธเลยผมเดินไปเนี่ยแทบทุกจุดเลยเขาบอกเตรียมของเอาไว้แจกเตรียมของเอาไว้ลดราคาเตรียมของไว้จับฉลากเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ถ้ามาก็เชื่อว่าน่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปด้วยซื้อสินค้าซิก้า สองร้อยห้าสิบบาทก็จะได้คูปองนะครับคูปองนำคูปองมาหยอดที่นี่ แล้วก็มาลุ้นโชคกันนะครับเป็นรถ มอเตอร์ไซค์ที่เห็นอยู่นี่นะครับ แล้วก็รถกระบะก็ได้ก็มีนะครับนี่ กระบะก็มี ซื้อซิก้าที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์ลุ้นครบจบชัวร์กระบะและมอเตอร์ไซค์สิบคันว้าว ว้าว เผลอๆได้รถขับนะเนี่ยมาที่นี่ อย่าลืมมากันนะครับแล้วก็มาลุ้นโชคกันครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ